ชาวแดนไกลพี่สาวน้ำใจแสนสวย รัก
ไปก่อน
พระเอกชลินขอกราบขอบพระคุณนะครับ
เขาฟันกันใหม่ใช่ไหม
แล้วก็สู้กันจนยันหมดเวลาทำการแสดงจนฝนหยุดไปวันนี้คงไม่มีแน่นอนครับ ประกันให้กับแม่ๆทุกท่านใน2-3 วันเราจะเต็นท์ใหญ่ๆมาลงให้นะครับ ให้นั่งฟังสบายหูดูสบายตา และอย่างนึงนะครับแม่ๆช่วยอุดหนุนแม่ค้าถึงแม้จะน้อย แต่ก็มากไปด้วยคุณภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นจะเป็น
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวหนูฝาก ช่องชลินเป็นจรงด้วยนะคะ
ยำแหนมหรือจะเป็นตุ๊กตาระบายสีนะครับ
บ้านฟ้าเด้อ
ก๋วยเตี๋ยวเรือวันนี้ไม่มี
อย่าลืมเข้าไป
ก็
ขอจอขอใจมี
ทานอย่างอื่นกัน นะครับ อยากจะให้แม่ๆช่วยอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าจะได้อยู่ได้
โดเนทมีกำลังใจให้ได้นะคะ
พระเอกชลินจะอยู่ได้ก็ต้องอาศัยน้ำใจกันขอกราบขอบคุณนะครับวันนี้พระเอกภาคภูมิเสียงอาจจะดีไปสักหน่อยลำไยที่คุณแม่มอบให้มานะครับ
ตัวเองต่อนี่แหละ กลับ เดี๋ยวพี่เขาไปฟันกันใหม่ กลับ
น้องรับไว้เป็นที่เรียบร้อย เพราะฉะนั้นเราขอย้อนรอยถอยกลับเล่าเรื่องสักนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ตัดตอนที่ว่าขุนทองรับอาสาจากกษัตริย์เพชรรัตน์เดินทางเข้าสู่เมืองไทยเหนือ เพื่อต้องการดูน้ำใจพี่สาวว่าเป็นอย่างไรขายชาติหรือเปล่าส่งมาเป็นสปายสายลับแต่กลับเงียบหายไปไม่เคยส่งข่าวจนกระทั่งมาเห็นแล้วก็ดูกันตัดสินใจกันว่าจะฆ่าได้ไม่ได้สำหรับจักรพรรดิพนมไพรจะสิ้นพระชนไหมคนฉลาดอย่างเขาจะอยู่ได้หรือไม่เพราะฉะนั้นนับตั้งแต่ช่วงนี้เป็นความสวยงามของพระเอกพิสารชำนาญศิลป์ชลินเบญจรงค์ภูมิใจจัดเสนอท่านในท้องเรื่อง
พี่การสวัสดีครับ วันนี้สีฟ้าสวัสดีวันแม่ทุกคนเลยนะคะ ขอให้ทุกคน
บัวขาวตอนพิฆาต EP
แม่สีนาดีค่ะสวัสดีทุกคนเลย
3 3 3 3 3 3บรรเลงรับร้องโดยอาจารย์ต่อและอาจารย์นิก
ขอให้แม่ๆทุกคน มีความสุขนะคะทุกคนเลย
บรรเลงรับร้องถวายคืน แสงสีเสียงไรแอนซาวจากพี่ติ๋มซาว
พี่ๆ สวัสดีวันแม่ทุกคนนะคะ
ช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับสำหรับพี่น้องที่ชมกันทางด้าน ถ่ายทอดสดไปนะครับ เป็นพระคุณอย่างยิ่งขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกท่านครับ
ฝากต่อ ชลินเบญจรงค์ด้วยนะคะ
เอ้
จะไปเล่นลิเกแล้ว
โอ้ เอ้โอ้